ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นคำทำนายในเดือนมีนาคม 2568 ค่ะ แล้วก็เฉพาะเจาะจงไปในความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วนะคะ อาจจะเคยเป็นแฟนกันมาก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเคยแค่คุยกันแบบไม่ได้มีสถานะก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงในรวมเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างทำไมถึงเลิกลากันเนาะแล้วก็มุมมองความรักในปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกที่กวางเปิดขึ้นมาได้ค่ะ เป็นไพ่8ถ้วยนะคะ ไพ่8ถ้วยเป็นไพ่ของการยอมแพ้ นะคะกวางคิดว่าคุณเจอเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยแหละ จนรู้สึกว่าทนไม่ไหวกับความสัมพันธ์นี้แล้ว ก็เลยที่จะเดินออกมานะคะ แบบไม่สนใจละ เป็นแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่ามันคือปัญหาอะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ที่วางเปิดไม่ใช่ใบแรกสิใบที่2นะคะ ที่เปิดมาได้คือเป็นไพ่ Ten of Swords ค่ะ ก็คือ10 ดาบนั่นเอง สังเกตสำรับนี้นะคะ เป็นรูปคนคนหนึ่งนะคะ หันหลังอยู่นะ แล้วก็ดาบเนี่ยแทงข้างหลังนะ ปัญหาอย่างแรกที่คุณเจอเลยก็คือเขาคนนี้ไม่ซื่อสัตย์นะหรือมักจะนำพาปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณแก้ไข เอาเปรียบคุณนะคะ หักหลังแทงข้างหลัง เอาคุณไปพูดกับคนอื่นในแง่ที่ไม่ดีนะคะ ให้คนอื่นเข้าใจคุณผิดว่าคุณเป็นคนไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่มันคือตรงกันข้ามเลย เราก็ดูแลเขาอย่างดี เรามีความดีให้เขา เรามีความรักให้เขา แต่เขาอ่ะไม่เห็นค่าเราเลยนะคะจะอยู่ในรูปแบบนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ มีไพ่2เหรียญค่ะ1เหรียญค่ะอีกปัญหาหนึ่งนะคะที่ไพ่บอกขึ้นมาค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีความไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ คุณอาจจะเคยคุยกันมาก่อนเนอะแล้วคุยกันมานานแล้วอะแบบ5เดือนอัพ ปีนึงอัพ แล้วก็ยังไม่เป็นไรสักทีนะ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันเนี่ยแหละ เป็นสามีภรรยาก็ได้นะคะ แต่ว่า เวลาทะเลาะกันปุ๊บก็หายไปเลย เดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวไม่บล็อกเดี๋ยวรักเดี๋ยวไม่รัก อยู่ๆจะโผล่มาก็โผล่มาอย่างเงี้ยคือมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่สม่ำเสมอเลย แล้วก็พึ่งพาไม่ได้ด้วยถ้าเรามีปัญหาอะไรขึ้นมาเราอยากจะมีคนแบบมายาใจอ่ะ ไม่รู้หายไปไหนแล้ว นะคะและอีกอันนึงที่ไพ่บอกขึ้นมานะคะปัญหาก็คือเขาคนนี้นะคะ ชอบมาเบียดเบียนคุณเรื่องเงินเงินทองทองเห็นไหมเนี่ยเป็นไพ่เงินค่ะ ชอบมาเบียดเบียนเรื่องเงินเงินทองทองนะคะบอกว่าเอาเงินไปทำธุรกิจนู่นนี่นั่นนะคะขอยืมก่อน คุณก็ได้คืนบ้างไม่ได้คืนบ้างนะคะแต่ส่วนใหญ่ขาดทุน นะหรือว่าอาจจะเป็นในรูปแบบนี้ก็ได้ว่า เขาจะให้คุณเนี่ยจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆของเขาอะคือเอาเปรียบเรื่องเงินนั่นแหละ นะคะไม่ออกอะไรเลย <laughs> ซึ่งมันก็ไม่โอเคเนาะมาดูกันต่อค่ะมีไพ่ Temperance ค่ะคนที่คุณเคยคุยนะคะอาจจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้หรือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีระยะทาง ไม่ได้เจอกันบ่อยนานๆทีเจอกันทีเดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งหรือบางคนเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยไม่ได้เจอกันเลยพอไม่ได้เจอกันแล้วเป็นไง ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ห่างกันออกไป แล้วเขาคนนี้ไม่พยายามทำให้ดีขึ้นเลย ไม่พยายามที่จะมาหาเรานะคะ เวลาเราไปหาเนี่ยเขาก็ดูเหมือนหงุดหงิดมาทำไมทำไมถึงมาทำไมมาไม่บอกหรืออะไรแบบเนี้ยก็จะแบบต่างๆนานาคือจะเอาจะเบลมเราให้ได้อะนะคะ นะเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าโดนปั่นประสาทอะ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกโอ้เหนื่อยจังเลยอะ ออกมาดีกว่าอยากมีโลกใหม่ อยากมีความรักใหม่ๆที่ มันดูเท่าเทียมกันฉันรักเขาเขาก็รักฉันคุณอาจจะอยากได้ในรูปแบบนี้นะคะนะแล้วไพ่ Temperance ก็ขึ้นมาบอกว่าเขาคนนี้ไม่เคยปรับตัวเลยจ้า หรืออาจจะปรับก็ได้เราอย่าไปเบลมเขามากหรืออาจจะปรับก็ได้แต่ปรับแค่แบบแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บสักวีคสองวีคให้คุณแบบเชื่อใจตายใจให้คุณรับคำขอโทษของเขา แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมสมมุตินะว่าเขาทำอะไรผิดมาสักอย่างนึงเขาก็บอกโอเคไม่ทำแล้วนะเดี๋ยวจะปรับปรุงตัวนะจะไม่ไปกับเพื่อนนู่นนี่นั่นแล้วนะเธอให้โอกาสเขาหน่อยได้ไหมเขาขอโทษอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ทำตัวดีสักวีคนึงเนอะไม่ไปกับ เพื่อนเลย คุณก็เชื่อใจว่าเขาเนี่ย โอเค สุดท้าย วีคที่สองเป็นไงคะมันไปแล้ว มันไปไม่บอกแล้วมันหนีไปเลยค่ะ เนี่ย แทงข้างหลัง โกหก โกหกบ่อย นะ แล้วคุณก็เบื่อความสัมพันธ์ที่มันแบบ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอย่างเงี้ยมันไม่แน่นอนเอาอะไรไม่ได้อะมันไม่สม่ำเสมออะนะคะนะอ่ะมาดูกันต่อค่ะว่ามุมมองความรักในตอนนี้ของคุณเป็นอย่างไรบ้างมีไพ่7ถ้วยค่ะ King of Cup นะคะแล้วก็ Empress นะคะดูเหมือนตัวคุณเนี่ยไม่ต้องการความสัมพันธ์ ที่มันแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่ ฉันเป็นตัวเลือก แล้วตัวเลือกของเธอคือฉันแบบอยู่อันดับที่3 4 5 6เงี้ย ซึ่งแบบมันไม่มีความสำคัญเลยคุณไม่อยากเป็นแบบนั้นอีกแล้ว ถ้าเป็นแฟนกันฉันก็อยากจะเป็นตัวเลือกอันดับที่1ที่เวลาเธอมีความสุขเธอก็นึกถึงฉันเธอมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่เธอก็จะนึกถึงฉัน มันจะเป็นอารมณ์นี้นะคะ <laughs> นี่คือสิ่งที่คุณต้องการณจุดนี้ณเวลานี้นะคะซึ่งคนคนนั้นนะให้คุณไม่ได้เลยนะ ต่อมาค่ะ มีไพ่ The Sun นะคะแล้วก็ไพ่ Hierophant ค่ะ คนเนี้ยที่คนใหม่มุมมองความรักของคุณคนใหม่ๆที่เข้ามาคุณอยากให้เป็นคนที่สดใสอ่ะ แสดงว่าคุณก็น่าเจออะไรมาเยอะมากมายเนอะนะคุณอยากได้คนที่เขาเปิดเผย มีอะไรก็พูดมีอะไรก็บอกไม่ปิดบังไม่โกหกไม่ชอบการโกหกนะคะเกลียดคนโกหกไปเลยไม่ใช่แค่ไม่ชอบนะเกลียดเลย เป็นอารมณ์นั้น นะ ต้องการคนที่ตรงไปตรงมา ถนอมน้ำใจกัน Hierophant ถนอมน้ำใจกัน นะคะ เป็นคนที่สามารถทำให้คุณอารมณ์ดีได้อะ ไม่ใช่แบบเอามาอีกแล้วเรื่องเงินมาอีกแล้ว นะเบียดเบียนกูอีกแล้วอะไรอย่างงี้ไม่อยากได้แบบนั้นแล้วนะคะนะ คุณน่ะไม่ ไอ้นี่นะไม่มายกับการที่ มีความรักความสัมพันธ์ระยะทางนะ คุณแบบยังไงก็ได้จะเป็นต่างชาติก็ได้จะเป็นคนไกลก็ได้จะเป็นคนในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะแต่ขอว่าอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้หล่อนก็ต้องคิดถึงฉันน่ะ อารมณ์ประมาณนี้ อ่ะใครที่มีเรื่องราวคล้ายๆแบบนี้นะคะ หรือว่าราศีก็ได้ที่คล้ายๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเหตุการณ์เนี่ยไม่ตรงเลยนะคะก็สามารถไปดู เป็นแบบ timeless ได้นะกวางใส่เอาไว้อยู่ใน playlist ค่ะหัวข้อว่าความรักที่จบลงไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะ คำถามเบสิกเลยนะคะที่เวลาคนแบบเลิกลากันไปแล้วเราก็จะมาดูใช่ไหมว่าเขาคิดถึงเราหรือเปล่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างรู้สึกผิดไหมอยากติดต่อกลับมาไหมจะได้คืนดีกันหรือเปล่านี่ก็คือคำถามเบสิกเนาะอ่ะเราจะมาดูเรื่องราวนั้นนะคะดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ อัศวินถือถ้วยโอ้ชิลมากค่ะหมายถึงเขานะคะเขาชิลมากเลยค่ะณตอนนี้นะ สองถ้วยนะคะ ตะเวนหาความรักอีกแล้ว Justice นะคะ แฟนเก่าของคุณนะคะหรือว่าคนคุยเก่าของคุณเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะ บางคนอาจจะเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะคะหรือว่าตอนนี้ ไปจีบใครอยู่นะหรือว่าไปคุยกับใครอยู่นะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่6เหรียญค่ะ คือเขาเรียกว่าอะไรหาแหล่งหาเหยื่อใหม่เหรอ จะพูดว่าเหยื่อมันก็ไม่ยุติธรรมกับคนใหม่เขาเนอะอ่ะเขาพูดว่าคนใหม่แล้วกันนะคะต่อมาค่ะ Queen of Cup คนใหม่เขาของเขาเนี่ยสไตล์เดียวกับคุณเลยค่ะ ยอม ยอมตั้งแต่หน้าประตูเคยฟังไหมเพลงเนี้ยอุ้ยเพลงนี้เก่ามาก ยอมแล้วก็เป็นคนที่ ใจดี ให้โอกาสเขาเสมอนะคะ คิดว่าคนใหม่ของเขาก็ไม่รู้ด้วยนะว่าตัวตนของคนคนนี้เป็นอย่างไร อุ้ยเธอ red flag มากเลยอ่ะ กวางขอดูหน่อยนะคะว่า เขาจะ กลับมาไหมนะคะหรือรู้สึกอะไรบ้างไหมผิดบ้างไหมนะคะไพ่ Death นะ Queen of Coins ค่ะ กวางคิดว่าคนคนนี้นะแล้วก็ Hermit ไม่น่าจะกลับมาแล้วแหละ นะคะอันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ต้องคิดเยอะคิดมากเนอะใช้วิจารณญาณนะคะ คิดว่าไม่น่าจะกลับมาแล้วนะน่าจะแบบต่างคนต่างอยู่แล้วนะคะ จริงๆแล้วว่าไพ่ Death กับไพ่ Hermit อะแล้วก็ไพ่ Queen of Coins เมื่อกี้ที่วางเปิดมาอาจจะหมายถึงตัวคุณนะตอนนี้ก็ได้นะที่รู้สึกว่าสบายสบาย ไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้แถม เงินฉันเต็มกระเป๋าด้วย <laughs> ฉันมีเวลามาดูแลตัวฉันเองดูแลสุขภาพมาร์กหน้าทุกวันไปสปาอารมณ์นั้นเธอ นะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากที่จะสุงสิงกับใครด้วยนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบค่ะ Magician ค่ะ แล้วก็ตามด้วย5ไม้ค่ะ กวางคิดว่ามีหลายคนนะ ที่ไม่ใช่แค่ ไม่ชอบเขาหรืออะไรเงี้ย มีหลายคนที่รู้สึกเกลียดเขาไปเลยอ่ะ โอ้เกลียดคนคนนี้เลยอ่ะ มีไหม คือไม่อยากจะเห็นแม้แต่แบบ แม้แต่รูปเสียงก็ไม่ได้อยากได้ยินเงามันก็ไม่อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย โอ้รู้สึกว่าพอเห็นแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดใจอะค่ะ นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะ กวางคิดว่าคนคนนี้นะถามว่ารู้สึกผิดไหมไม่รู้สึกผิดหรอก ไม่รู้สึกผิดอะไร แล้วถ้าเกิดถ้าคุณถามกวางว่าเขาจะคืนเงินคุณไหมนะคะ ไม่คืนค่ะ คนนี้ไม่คืน จริงแล้วอ่ะนะคะ10ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Star ค่ะ รอคนใหม่ๆดีกว่า รอคนใหม่ๆดีกว่านะจ๊ะ10ถ้วย The Star Queen of Swords มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆค่ะ นะ แล้วก็9ถ้วย9อ่ะเลข9นะคะมันเลขของความสุขเนาะ9 9เลขของความสุขนะ คนใหม่ๆจะนำพาความสุขมาให้กับคุณ นะคะ ดังนั้นอันเนี้ยมันเป็นดวงโดยรวมนะคะมันเป็นของใครก็ได้ที่เป็น ชาวธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอะไรที่ดีเราก็รับเอาไว้ อะไรที่ไม่ดีที่กวางรู้สึกว่ามันเครียดเกินไปก็ ทิ้งมันไปนะคะไม่ต้องไปใส่ใจมันเนาะ เอารับแต่ประโยคที่กวางพูดที่มันดีอ่ะนะคะ อ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะสรุปแล้วคนคนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรหรอก นะการที่คุณเดินออกมาจากเขากวางคิดว่า ก็เป็นเรื่องที่โอเคแล้วในคลิปนี้นะใน EP นี้มันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำถูกทุกอย่างนะคะ อ่ะกวางขอไพ่นิดนึงนะคะว่าณตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่เนาะเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณไหมนะคะ จริงๆแล้วเราก็ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณกำลังเจ็บปวดอยู่เราก็ต้องกลับมาหายดีให้ได้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าดูเหมือนเขาเนี่ย แทบจะไม่ได้แบบ แคร์เลยว่าเราอะณตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างเลิกลากันมาแล้วเราเนี่ยเจ็บช้ำขนาดไหนชีวิตเราแย่ขนาดไหนอะไรเงี้ยเขาก็แทบจะไม่ได้รู้เลยนะคะ ดังนั้นเราจะไปแคร์อะไรกับคนที่ เขาไม่เคยอยากจะรับรู้เรื่องเราอะ นะ ถามว่าคุณกลับไปดูคนเก่าได้ไหมไปดูโปรไฟล์ไปดูโซเชียลดูได้ นะแต่ดูในวันที่คุณหายดีแล้ว นะคะ แต่ตอนนี้มันจะมีบางคนเนาะที่แบบเกลียดไปแล้วนะไปดูได้ค่ะก็ไปดูแล้วก็เยาะเย้ยมันก็ได้ค่ะว่า ชีวิตหล่อนเหรอ อาจจะเป็นอารมณ์นี้นะคะหรือว่าโอ๊ยหน้าเหี่ยตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ยังเหี่ยอยู่เลยอย่างนี้ก็ได้โอเค เนาะทำอะไรก็ได้ค่ะที่เรารู้สึกว่า เราสบายใจ นะการที่เราดึงตัวเองออกมาจากความทุกข์นั้นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว นะคะ นะ มาดูต่อค่ะ ไพ่ขึ้นมาว่าเขา ไม่อยากผูกมัด นะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็แน่แล้วแหละว่าเขาไม่อยากผูกมัดส่วนคนที่เคยเป็นแฟนกันมาก่อนเป็นสามีภรรยากันมาก่อนเขาไม่ชอบให้คุณแบบตามเขา เขาอยากจะมีชีวิตที่อิสระ ถ้าอยากมีชีวิตอิสระจะมีแฟนทำไมอะ ใช่ป่ะ ก็ไปทำตัวอิสระดิ <laughs> ทำไมจะมีแฟนทำไมจะดึงเราเข้าไปในชีวิตเพื่ออะไร นะคะดึงเข้าไปก็ไม่เคารพสิทธิซึ่งกันและกันก็แยกทางกันไปนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นคุยกับคุณยังไงดีนะคะอย่างแรกเลยนะคะที่เขาควรจะทำ ก็คือ say sorry ขอโทษใช่ไหมเอ่ย เห็นด้วยไหม คือพูดก่อนเลยว่าขอโทษนะคะขออีกสำรับหนึ่งนะ ดูต่อนะคะ ไพ่แนะนำไพ่เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยมีความศรัทธา ศรัทธาในตัวเอง นะคะแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะว่าจำได้ไหมไพ่สถานการณ์ที่เราเปิดมาใบแรกเลยค่ะคือไพ่8ถ้วยคุณยอมแพ้กับความรักความสัมพันธ์แล้วมันทำให้คุณฝังใจว่า ความสัมพันธ์ข้างหน้า มันจะต้องไม่โอเคแน่เลย ฉันจะเจอใครดีๆไหมคือจะคิดเยอะคิดมากไปหมดเลยนะคะนั้นๆอย่าไปคิดเยอะคิดมากนะคะ ให้โอกาสตัวเองนะคะมีศรัทธากับตัวเองอีกรอบนึงนะคะแล้วก็ให้โอกาสคำว่าความรักด้วยให้โอกาสคำว่าความสัมพันธ์ด้วยนะคะแล้วก็มองหาคนใหม่ๆเปิดใจดูเนาะ ลองขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะ เนี่ย คนข้างหน้าที่คุณจะเจอมีโอกาสที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น commitment เลยนะเนี่ย commitment ก็คือการ อยู่ร่วมกันเนี่ย ผูกพันกัน เป็นครอบครัวกันได้เลยในอนาคตเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นระยะยาวไม่ใช่มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปไม่สม่ำเสมอมันมาตามใจตามอารมณ์ไม่ใช่แบบนี้แล้วนะคะคนใหม่ๆของคุณจะมาในลักษณะแบบนี้ซึ่งไพ่อะกวางเปิดขึ้นมา2สำรับ3สำรับ มันออกไปในทิศทางเดียวกันว่าคุณจะเจอคนใหม่ที่ ดีกว่า นะคะ <laughs> เนี่ยเวลาเนี่ยเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะเวลาคุณไปดูดวงหรือคุณไปดูพื้นดวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเวลาเขาถ่ายมาใช่ไหมว่าคุณเนี่ยเป็นคน ขี้เล่นซุกซน ยิ้มเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไปดูไปอีก หลายคนนะคะแล้วมันมีคำเนี้ยมาบ่อยๆซ้ำๆนะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณเป็นคนแบบเนี้ยจริงๆ นะกวางไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจ เดี๋ยวกวางไว้ไปเรียบเรียงคำพูดมาใหม่นะคะวันนี้ก็จบลงแล้วนะ ใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างมาเลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมอย่าคิดเยอะคิดมากเนี่ยกวางกลัวมากเลยอ่ะ การทำหัวข้อเนี้ยความรักที่มันจบไปแล้วอ่ะ กลัวแบบคนแอนตี้กวาง ถ้ากวางตอบว่าเอ้ยไม่ได้กลับไปอะไรเงี้ย ทั้งที่คุณอยากกลับไปอะไรเงี้ย ก็ต้องมาดูส่วนตัวเนาะ กวางขอโทษนะ ถ้าเกิดมันออกมาไม่ดีนะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย